สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้หนุ่มบ้านนาหาเรื่องเอาข่าวดีมาบอกแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารากันแล้วนะครับเพราะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกนย.ก็มีการไฟเขียวเดินหน้าประกันรายได้ยางพาราปีสามให้กับเกษตรกรชาวสวนยางทั้งประเทศเพื่อที่จะรับเงินประกันราคายางสูงสุดที่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมนั่นเองใช้เม็ดเงินกว่าหมื่นล้านบาทนั่นเองเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติหรือกนย.ได้เปิดประชุมกนย.โดยมีพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกรรมการนโยบายยางธรรมชาติเป็นประธานในที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบเดินหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สามซึ่งจะสามารถช่วยเหลือเกษตรกรในกรณีที่รายได้ของเกษตรกรลดลงจากรายได้ที่คาดว่าเกษตรกรควรจะได้รับนั่นเองและลดผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของเกษตรกรให้มีรายได้สม่ำเสมอในภาวะวิกฤตจากการระบาดของโควิด สิบเก้า นั่นเองสำหรับการประกันรายได้ให้กับเกษตรกรชาวสวนยางในปีที่สามนี้เกษตรกรชาวสวนยางต้องขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยและแจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางกับการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.ภายในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนทั้งสิ้นก็คือ หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นสี่ร้อยห้าสิบสี่ ราย พื้นที่สวนยางกรีดได้ก็คือ สิบเก้าล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ไร่ เป็นเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนและแจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางกับการยางแห่งประเทศไทย ภายในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเป็นสวนยางอายุเจ็ดปีขึ้นไปที่เปิดกรีดแล้วนั่นเอง รายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ ใช้งบประมาณวงเงินรวมทั้งสิ้นก็หมื่นกว่าล้านบาทนั่นเอง กำหนดปริมาณผลผลิตยางที่จะประกันรายได้ ผลผลิตยางแห้ง ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จำนวน ยี่สิบ กิโลกรัม ผลผลิตยางแห้งต่อไร่ต่อเดือนนั่นเอง คูณจำนวนไร่รายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ และผลผลิตยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน สี่สิบ กิโลกรัม ผลผลิตยางต่อไร่ต่อเดือน คูณจำนวนไร่รายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ กำหนดระยะเวลาประกันรายได้เป็นระยะเวลาก็คือ หก เดือนนั่นเอง ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำหนดจ่ายเงินค่าประกันรายได้ในแต่ละเดือนดังนี้คือเงินค่าประกันรายได้ในแต่ละเดือนราคายางที่ประกันรายได้ ราคากลางอ้างอิงการขายปริมาณผลผลิตยางตามเนื้อที่กรีดยาง ราคายางที่ประกันรายได้โดยกำหนดให้ราคายางที่ใช้ประกันรายได้แต่ละชนิดบาทต่อกิโลกรัมนั่นเองยางแผ่นดิบคุณภาพดีก็คือจะหกสิบบาทต่อกิโลกรัมน้ำยางสด ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือห้าสิบเจ็ดบาทต่อกิโลกรัมยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัมนี่ก็คือการประกันนั่นเองโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สามจะใช้วิธีการคำนวณปริมาณผลผลิตยางตามเนื้อที่กรีดยางหมายถึงผลผลิตยางแห้ง ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อย จำนวน ยี่สิบ กิโลกรัมผลผลิตยางแห้งต่อไร่ต่อเดือนจำนวนไร่และก็รายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่และผลผลิตยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน สี่สิบ กิโลกรัมผลผลิตยางต่อไร่ต่อเดือนก็คูณจำนวนไร่และรายละเอียดไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่เหมือนกันแบ่งสัดส่วนรายได้เจ้าของสวนก็รับไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ และก็คนกรีดก็รับไป สี่สิบ ของรายได้ทั้งหมดนั่นเองนี่ก็คือเรื่องราวข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่รอกันมาก็มาใกล้เป็นความจริงแล้วครับตุลานี้แน่นอนครับผมขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังสุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวคราวของชาวสวนยางในครั้งต่อๆไปครับ